เอาละครับเที่ยงนี้นะครับจะจัดโปร จากของฝากยี่สิบบาทนะครับจะเหลือสิบบาทนะครับ
อีกสิบสองนาที อีกสิบสองนาที มาจากกาญจนบุรีโอ้โหคนนี้เป็นเอก Channel ดีนะครับคนนี้เป็นเอก Channel คนโน้นเสื้อขาวคนชากังราวเพจดังทั้งคู่เลยนะฮะเสื้อขาวนี่คือคนชากังราวเสื้อน้ำเงินนี่คือเอก Channel นะครับ เสื้อแดงนี่คือ ตระเวนแดก Channel แล้วคนที่ท้วมๆหน้าตาดีหล่อๆเนี่ยนะครับเท่ๆเนี่ยเพจอะไรนะ ฮะ เทาๆนะเทาๆ Channel เหลืออีกประมาณสิบสองนาทีนะครับสิบสองนาที
มันต้องได้นะจะได้เงิน
เขายุ่งอยู่วันนี้นะคะขายของยุ่งกัน เอา จะไปตามลูกน้อง ตาติดอยู่ตรงไหนเนี่ย เบนเบนอยู่ไหนเบน ฮะเบนอยู่ฝั่งไหนเบน พอ พอลูกค้าเข้าไปใช่ไหมตรงนี้เป้าตรงนี้ห้ามออกลูกค้าไปได้นะเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวลูกค้าไม่ยาน ยาทำได้เออ เอาคิดใส่ถุงสองฝั่งสองฝั่งฝั่งเดียวไม่พอ สองฝั่งมายืนสองฝั่ง เร็วๆวันนี้คนเยอะกว่าเดิมโอ้โหยิ่งเยอะขึ้นทุกวันเลยว่ะ โอ้ยคนเยอะขึ้นกว่าเดิมเลยเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยลูกค้าได้แค่สิบนาทีนะไปเอานกหวีดมาโอ้ นี่นาทีนกหวีดเนอะวิ่งเข้าไปในโกดังอยู่บนโต๊ะนกหวีด เร็วๆเรายืนตรงนี้เลย ตังใส่นี่ ตังเลยนี่ไอ้อ้อ กี่นาที เหลืออีกหนึ่งนาทีนับถอยหลังเก้า เก้าก่อนไหม เก้า เก้า เจ็ด หก ห้า สี่ สามสอง เฮ้ยเร็ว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  เร็ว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 โอ้ยยังยังนะขายขายเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ ขายดี น้ำยาล้างจานขายดีน้ำตาลหมดแล้ว น้ำตาลหมดแล้ว น้ำตาลนี่อร่อยมาก เอาเร็วเร็วเร็ว จับเวลาด้วยสิบนาทีเออจับเวลา เร็วเร็วโอ้ โห โห เจ๊เก็บตังค์เจ๊เก็บตังค์มาแล้วโอ้คนที่หนึ่งสองมือ เร็ว เร็ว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  มาเร็วปิดไปเลยปิดไปเลย หมดไม่ได้แล้วเข้าไม่ได้แล้วเร็วเข้าไม่ได้แล้วเข้าไม่ได้แล้ว เอ๊ะไม่ได้แล้ว เอ๊ะเข้าไม่ได้แล้วเดี๋ยวนะ ไม่ได้แล้วเข้าไม่ได้แล้วมาดูนะคนเดินไปมามาไปไปเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเขาเข้าอีกไหม เร็ว คนละหนึ่งร้อยบาทคนละหนึ่งร้อยบาทมาให้พี่ ไม่ได้ออกมาได้รู้นะมา ไปเร็ว มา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  ใจยัง ใจใจ เฮ้ยห้ามเก็บตังค์เดี๋ยวห้ามเก็บตังค์ห้ามเก็บตังค์ตรงนี้ไป เก็บตังค์ตรงนี้ไป ห้ามเก็บตังค์นะแก้วห้ามเก็บตังค์ เฮ้ยไม่เก็บตังค์นะ ตังค์ด้านนี้จ่ายตังค์ด้านนี้ จ่ายตังค์ให้พี่ญาจ่ายตังค์ด้านนี้ ลูกค้าจ่ายตังค์ด้านนี้นะจ่ายตังค์ด้านนี้อ๋อห้ามเก็บตังค์อ๋อ ไปไป ลูกค้ามาจ่ายกับพี่ญาคนเดียว ไปไปเร็วๆจ่ายตังค์ด้านนี้นะ ลูก ลูกน้องไม่ต้องเก็บตังค์นะมาจ่ายด้านนี้ เร็วๆจ่ายด้านนี้จ้าจ่ายด้านนี้ จ่ายด้านนี้นะ จ่ายด้านนี้ลูกค้าจ่ายด้านนี้ไอ้โจ้ต้องใช้ของไปนะ ไอ้แก้วจ่ายแล้วออกมาเลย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  ห้ามบอกห้ามบอกมาด้านนี้เลยมาด้านนี้ มานี่เลยจ่ายมานี่เลย ออกด้านนี้ออกด้านนี้ออกด้านนี้ ไอ้แก้วใส่ถุงแล้วออกมาเลยนะห้ามสั่งไป ไปด้านนี้จ่ายด้านนี้ เออจ่ายเก็บเออไม่เก็บ ไม่เก็บตังค์นะเก็บด้านนี้ทีเดียว อ่า เร็วๆหมดเวลายังหมดเวลายัง จ่ายมาเลย เดี๋ยวนะกี่นาที เองนะก่อน นับไปเลยนับไปเลย เร็วๆเร็วๆกี่นาที มาทางนี้มาทางนี้ เร็วๆจะหมดเวลาแล้ว จะหมดเวลาแล้ว ใส่ถุงแล้วออกด้านนี้เลยนะ ใส่ถุงแล้วออกด้านนี้เลยนะคะใส่ถุงแล้วออกด้านนี้เลย เก็บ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 เออเก็บเก็บ พรุ่งนี้มาเล่นใหม่นะ พรุ่งนี้มาเล่นใหม่นะ มาลูกค้าใส่ถุงแล้วออกด้านนี้เลยนะออกด้านนี้เลยนะออกเลยจ้ะ ใส่ถุงแล้วออกด้านนี้เลยนะพรุ่งนี้มาเล่นใหม่นะ พรุ่งนี้มาเล่นใหม่นะ ลูกค้าพรุ่งนี้มาเล่นใหม่นะ มาด้านนี้เลยจ้าจ่ายตังค์ด้านนี้จ้า จ่ายตังค์ด้านนี้เลย เหลือกี่นาที เหลือกี่นาที หมดเวลาแล้ว เหลือกี่นาที เหลือสองนาที เหลือสองนาทีแล้วจ้าเหลือสองนาที เหลือสองนาทีสองนาที สองนาทีเอาอีกหมดเวลานะหยุดกินได้แล้ว เร็ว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 พักก่อนพักก่อนพักเดินออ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 ก ไม่ใช่แล้วเนาะ มันไม่ทันไหมเข้าไปนอกไหม ไม่ตายไหม มาอยู่เดี๋ยว อร่อยไหม แต่มีเลย หมดเวลา ไปขอบคุณมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นใหม่นะ
รู้ว่าแล้วป่าตั้งออกยัง
พอดีเลยสิบนาที